เอาละครับท่านข่าวชาวใต้ข่าวแรกวันนี้นะครับมาเลยข่าวสำคัญกันก้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีรับพระราชทานแผ่นธรรมนาวาวังนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้แก่วัดสถานศึกษาเรือนจำสถานพินิจและก็ประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องโถงชั้นหนึ่งศูนย์ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานพิธีรับพระราชทานแผ่นธรรมนาวาวังเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมในพิธีครับ
ค่ะโดยพิธีนี้ก็จัดขึ้นด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งจากกระทรวงมหาดไทยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแผ่นธรรมนาวาวังให้แก่วัดสถานศึกษาเรือนจำสถานพินิจและประชาชนในทุกจังหวัดทั่วประเทศจังหวัดละซ่องแสนแผ่นค่ะซึ่งแผ่นธรรมนาวาวังนี้ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรมธรรมนาวาวังโดยประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่ด้วยค่ะ
อืมนะครับอ่ะก็มีลายพระของพระองค์นะครับฝีพระของพระองค์ด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ไปเลยกันอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT South นั่นเองค่ะ
ครับ
บันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันแรกค่ะ เรียกว่านี่ที่ห้องแสดงใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะส่วนราชการทหารตำรวจภาคการศึกษาองค์กรตั้งเข้ารวมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับโดยเมื่อแรกแต่ว่าเนี่ยนะครับเป็นการบันทึกเทปวันแรกนะครับมีไล่คณะนะครับเช่นว่าดรธีรพลเพชรรัตน์นะครับผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหน้านำคณะผู้บริหารด้านสื่อในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหน้าและคณะประชาสัมพันธ์จังหวัดภาคห้านะครับในพื้นที่ภาคใต้เข้าร่วมบันทึกเทปถวายพระพรนอกจากนี้ยังมีคณะอื่นๆนะครับตลอดทั้งวันเลยเช่นว่ากกตสุราษฎร์ธานีศาลจังหวัดกระบี่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานพื้นที่เขตการศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรโรงเรียนต่างๆนะครับเมื่อแต่ว่าเนี่ยรวมตลอดทั้งวันเนี่ยสิบเจ็ดคณะครับ
ค่ะสำหรับการบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว้นวันหยุดราชการรวมทั้งหมดเก้าสิบคณะเลยค่ะ
อืม
และก็นำมาเผยแพร่ออกอากาศในห่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT South ภาคใต้นั่นเองค่ะ
นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคณะนะครับเว้นวันนี้หนึ่งวันนะเป็นหยุดราชการนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันพฤหัสวันศุกร์บันทึกอีกสองวันแล้วก็เว้นเสาร์อาทิตย์นะครับวันจันทร์วันอังคารอีกสองวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ